สวัสดีครับ วันสองวันนี้ถ้าพี่น้องสังเกตการเคลื่อนของกลุ่มฝนนะให้ดีๆจะเห็นว่า มีทิศทางที่ไม่แน่นอนนะจากปกติที่เราเห็นกันฤดูร้อนนะเวลามันเกิดมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงเนี่ยเข้ามาแทรกแผ่ลงมาปะทะช้อนอากาศในบ้านเราเนี่ยเซลล์เมฆหรือกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนไปทางไหนฮะ ก็จะเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือฮะ จากทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือไปทางตะวันตกฮะหรือตะวันตกเฉียงใต้เป็นแนวระนาบเดียวกันเวลามันเคลื่อนแทรกเข้ามานะฮะหรือหากเปลี่ยนเป็นฤดูฝนเลย ก็จะเห็นนะพี่น้องว่าก็ฝนเนี่ยก็มักจะเคลื่อนจากตะวันตกไปทางตะวันตะวันออกนะฮะตามอะไรครับตามแนวทิศทางอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง แต่ช่วงนี้ ฝนก็จะมีลักษณะกระจัดกระจายโดยเฉพาะเมื่อคืนหรือเมื่อวานนี้ซ้ายบ้างขวาบ้างนะทำให้คาดหมายทิศทาง ยากนะครับโดยเฉพาะหากพี่น้องท่านใดดูแนวโน้มฝนในแอปบนมือถือของท่านนะที่มีแอปฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเหตุที่การเคลื่อนของกลุ่มฝนเป็นแบบนั้นนะ หลายท่าน ก็น่าจะทราบดีเพราะอะไรก็เพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้เปลี่ยนฤดูนั่นเองใกล้เปลี่ยนผ่านฤดูสภาพอากาศจึงได้รับอิทธิพลจากลมหลายด้านในตอนนี้ที่พัดอยู่เป็นประจำประจำในฤดูร้อนเราก็ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะซึ่งเป็นหน้าร้อนนะก็ยังพัดอยู่และตอนนี้ก็มีลมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาแทรกลมมรสุมฤดูฝนเนี่ยเพื่อผลัดเปลี่ยนหน้าที่แถมมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงดันลงมาอีกในช่วงวันสองวันนี้ฮะกลุ่มฝนก็จึงมักเคลื่อนวกไปวนมาฮะ ไปเป็นแนวทางลมในพื้นที่ต่างๆฮะดังนั้นเท่าที่ผมสังเกตนะช่วงนี้พื้นลมที่ ที่มักจะเป็น navigator หรือซึ่งมีกำลังแรงฮะซึ่งเขาปกติก็จะมีอิทธิพลในการนำทางพายุ เข้าบ้านเราอยู่แล้วเนี่ยนั่นก็คืออารมณ์ ลมอะไรครับพี่น้องลมในบรรยากาศชั้นกลางก็คือลมห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนั่นเองนะครับกระแสลมวนเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มพัดกลับทิศฮะจากตะวันออกไปทางตะวันตกบ้างนะฮะ ดูภาพนี้ดูภาพนี้พี่น้องจะเห็นชัดนะฮะ อันนี้ปัจจุบันเลยมันกำลังพัดอยู่นะครับบนชั้นบรรยากาศชั้นกลาง ก็ลมนี้ก็จะมีส่วนมากฮะในการนำพัดฮะที่ผมสังเกตการเคลื่อนของกลุ่มฝนมาวันสองวันนี้ของแนวฝนนะครับ จะมีอิทธิพลมากฉะนั้นฝนที่จะตกในวันต่อๆไปนี้ครับก็มักจะตก พอกอดตัวเป็นเมฆยกตัว ยกอากาศแล้วขึ้นเป็นเมฆเมฆฝนแล้วครับมักจะตกตาม ตามนะฮะย้อนตามลูกศรเนี่ยพี่น้องเห็นไหมฮะ ฮะพี่น้องเกษตรกรหรือท่านใดที่มีแอปฝนก็ถ้าจะคาดหมายให้ก็ดูแบบนี้ไว้ก่อนนะครับก็ขออนุญาตแนะนำฮะความรู้เล็กๆน้อยๆ และในวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ก็จะเป็นอีกวันนึงฮะที่ฝนจะจัดหนักครับเพราะเนื่องจากว่า ความกดอากาศสูงน่าจะลงมาเต็มพื้นที่ฮะจัดหนักหลายพื้นที่ก็ด้วยเหตุปัจจัยที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วก็คือลม ลมใต้พัดความชื้นฮะ แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมพื้นที่ฮะแล้วก็แนวลมหนาวก็ลงมาปะทะช้อนอากาศหลายปัจจัยเลยทีเดียว ท่องจนเป็นอาขยานบทกลอนกันไปแล้ว <laughs> จึงจะมีฝนในลักษณะพายุฤดูร้อนฮะ จัดหนักในหลายพื้นที่เลยโดยเนี่ยผมก็ได้ค่อยๆเรียบเรียงโดย มาให้พี่น้องดูกันฮะผิดอยู่ยังไงกราบขออภัยด้วยฮะที่ภาคเหนือนะฮะ เลยนะครับตั้งแต่อ่าตั้งแต่พรุ่งนี้ฮะวันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงเช้าวันที่ยี่สิบแปดฮะ อ่าพื้นที่ใดมีสีม่วงสีแดงม่วงฮะระวังฟ้าผ่าลมกระโชกแรงฮะก็เฝ้าระวังดังนี้นะครับ ก็พื้นที่เริ่มที่พื้นพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ ภาคเหนือก็มีพื้นที่จังหวัดเชียงรายฮะที่อำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนแม่จันดอยหลวงนะครับเวียงเชียงลุงนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอชัยปราการนะฮะอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวนะ อำเภอเวียงแหง นะฮะ แล้วก็จังหวัดน่านนะฮะที่อำเภอปัวท่าวังผาอำเภอเมืองอำเภอบ้านหลวง ฮะ พี่น้องอยู่อำเภอไหนบ้างก็ส่องเอาดูเอาเฝ้าระวังเอานะครับก็เตือนกันจังหวัดพะเยาก็มีอำเภอปงนะอำเภอดอกคำใต้อำเภอเชียงม่วน จังหวัดแพร่ก็จะระมัดระวังที่อำเภอสองอำเภอล้องกวางอำเภอหนองม่วงไข่นะฮะและอำเภอลองนะครับจังหวัดลำปางก็เฝ้าระวังที่อำเภองาวนะ จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีอำเภอท่าปลานะฮะท่าปลาอำเภอเมืองอำเภอตอนนะฮะอำเภอพิชัยอำเภอทองแสนขันนะฮะ จังหวัดสุโขทัยฮะมาดูที่อำเภอศรีนครอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงอำเภอทุ่งเสลี่ยม แล้วก็อำเภอเมืองสุโขทัยฮะใต้สุดก็มีอำเภอคีรีมาศฮะซึ่งติดกับ ทางด้านใต้เนี่ยครับแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกก็มีอำเภอชาติการนะอำเภอวัดโบสถ์อำเภอเมืองอำเภอวังทองอำเภอบางกระทุ่ม อ่าส่วนของจังหวัดพิจิตรฮะที่ก็มีที่อำเภอเมืองนะฮะ วชิระบารมีอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนารางนะฮะ อำเภอตะพานหินทับคล้อนะฮะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ที่อำเภอพานกระต่ายนะครับโกสัมพีนครอำเภอเมืองอำเภอคลองขลุงอำเภอปางศิลาทองนะฮะและอำเภอขานุวรลักษบุรีนะฮะ จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เฝ้าระวังอำเภอชนแดนนะฮะอำเภอวังโป่งนะฮะ แล้วก็อำเภอวิเชียรบุรี แล้วก็อาจจะไผ่เล็กน้อยนะครับที่ภาคอีสานนะมาดูที่ภาคอีสานภาคอีสานนี่พี่น้องก็เฝ้าระวังพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ จังหวัดเลยนะครับที่อำเภอเชียงคานนะฮะอำเภอปากชม ฮะสองอำเภอนี้ครับจังหวัดหนองคายในทุกอำเภอเลยนะครับจังหวัดหนองคายด้านบนนะครับแล้วก็จังหวัดบึงกาบึงกาฬนะฮะที่อำเภอปากคาดอำเภอเมืองอำเภอโซ่พิสัยอำเภอศรีวิไล อำเภอ บุงคล้านะฮะบุงคล้าอ่า แล้วก็อำเภอพรเจริญนะครับจังหวัดอุดรธานีก็อำเภอนายูงอำเภอน้ำโสมบ้านผือนะอำเภออำเภอเพนอำเภอสร้างคอมนะฮะและอำเภอบ้านดุง จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีที่อำเภอท่าคันโท หนองกรุงศรีสหัสขันธ์สามชัยสมเด็จห้วยพึ่ง ครับ แล้วนาคูเขาวงกุชินาราย ฮะมาที่จังหวัดมุกดาหารก็มีอำเภอดงหลวงคำชะอีอำเภอหนองสูงแล้วก็อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ฮะแล้วก็จะมีแถบนี้ก็จะมีอำเภอยางตลาดอำเภอคล้องชัยอำเภอกำมะลาไสยอันนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับพี่น้อง และในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามนะฮะที่อำเภอกันทรลักษ์ กันทรลักษ์วิชัยนะฮะอำเภอเชียงยืนนะฮะ ฮะจังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอโพชัย อำเภอล่องคำนะฮะโพนทองเมยวดีจังหารอำเภอเชียงขวัญ เสลภูมินะฮะแล้วก็ทวัดบุรีนะครับ ก็มีพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะฮะที่อำเภอชุมแพนะฮะแวงน้อยแวงใหญ่อำเภอพลอำเภอหนองสองห้องอำเภอนาเชือกอำเภอนาดูน อำเภอยางศรีสุราษฎร์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ฮะ ในเขตจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง แล้วก็มีที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ชัยภูมินี่ก็มีที่อำเภอบำเหน็จนรงค์นะอำเภอเทพสถิตนะฮะ ใต้ลงมาก็เป็นพื้นที่จังหวัดโคราชนะฮะนครราชสีมาที่อำเภอเทพารักษ์ปากช่องสีคิ้วอำเภอด่านขุนทดนะฮะโนนไทยโนนสูงอำเภอเมือง อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะ อำเภอจักราชนะฮะอำเภอหนองบุญมากอำเภอเสริงสางนะฮะ แล้วไปทางขวานะที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีอำเภอ อำเภอหนองหงส์นะฮะอำเภอหนองกี่ ปะคำนะฮะนางรองเฉลิมพระเกียรติ ประโคนชัยอำเภอพระพลาชัยนะฮะอำเภอเมืองและอำเภอกระสังนะฮะในพื้นที่บุรีรัมย์นะฮะอันเนี้ย พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะมีอำเภอเมืองฮะศรีขอรภูมิ อำเภอสำโรงทาบนะฮะ ฮะแล้วไปไปด้านขวาเลยอ่าข้างบนก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะมีอำเภออำเภอทุห้วยทับทันนะฮะ อำเภอเมืองจันทร์อำเภอโพศรีสุวรรณอำเภอบึงบูรนะฮะ ฮะกลับมาดูที่ จังหวัดในภาคกลางบ้างฮะ ภาคกลางก็เริ่มเลยนะฮะที่พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอโกรกพระนะฮะอำเภอเมืองอำเภอลาดยาวนะฮะ ก้าวเลี้ยวนะฮะชุมตะบง แล้วก็อำเภอแม่วงอำเภอแม่เปิ่นนะฮะสองอำเภอนี้ครับ จังหวัดอุทัยธานีฮะในพื้นที่ของอำเภอทับทันนะฮะหนองฉางสว่างอารมณ์ อำเภอลานสักนะครับมาต่อกันที่จังหวัดชัยนาทนะที่อำเภอหันคาอำเภอสรรบุรีอำเภอเนินขามนะฮะ จังหวัดสิงห์บุรีก็เฝ้าระวังที่อำเภอบางระจันนะฮะแล้วก็อำเภอค่ายบางระจันนะฮะ จังหวัดลพบุรีก็มีพื้นที่ของ อำเภอลำสนธินะฮะอำเภอท่าหลวงอำเภอสะโบดพัฒนานิคมอำเภอชัยบาดาลนะฮะอำเภอโคกสำโรง นะฮะและที่จังหวัดสระบุรีก็ มีอำเภอมวกเหล็ก อำเภอวังม่วงนะครับพี่น้องก็ดูตามไปเรื่อยๆนะฮะพื้นที่รอบๆพี่น้องก็ดูด้วยนะครับใครอยู่ติดทางอำเภอที่ผมเอ่ยมานี้ จังหวัดนครปฐมนะครับที่อำเภอบางเลนฮะอำเภอกำแพงแสนอำเภอดอนตูมอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ แล้วข้างๆกันก็เป็นจังหวัดราชบุรีที่อำเภอบ้านโป่ง อำเภอบางแพนะฮะ อำเภอโพธารามอำเภอจอมบึงอำเภอเมืองราชบุรีฮะ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีฮะก็มี ก็มีที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีท่ามะกาท่าม่วงนะฮะแล้วก็ อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ มาดูที่ภาคตะวันออกกันครับเกือบทุกพื้นที่นะสำหรับภาคตะวันออกฮะในภาคในภาคตะวันออกก็จะมีฝนเล็กน้อยฮะถึง ปานกลางฮะแต่ลมลมกระโชกแรงฮะ ให้ระวังก็คือลมกระโชกแรงของจังหวัดบางแห่งฮะโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบนะฮะ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ อำเภอเขาฉกรรจ์อำเภอวังน้ำเย็นของจังหวัดสระแก้วนะครับไปดูพื้นที่ภาคใต้ฮะก็เช่นกันคล้ายๆภาคตะวันออกนะฮะลักษณะอากาศก็จะมีฝนปานกลางถึงหนักในจังหวัดสงขลานะ เป็นบางพื้นที่นะเฉพาะพื้นที่เฝ้าระวังก็คืออำเภอสะเดานะ อำเภอคลองหอยโข่ง อำเภอนาทวีนะฮะ หาดใหญ่อำเภอจะนะนะฮะแล้วก็พื้นที่ในจังหวัดยะลาบางแห่งแถวแถวบันนังสตาเนี่ยครับพื้นที่ที่เหลือโดยทั่วไปก็จะมีฝนเล็กน้อยโปรยปลายนะฮะสำหรับภาคใต้ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ